ดูดูดูเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คาบเข้ามาตอนนี้โดนเขากัดแก้มเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแมวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่นอนมือมันกับมือมันกับมือมันเดี๋ยวเดี๋ยวเออดูเมื่อกี้อะตัวเล็กนิดเดียวแล้วไปไปจับเข้ามาน่ะดูซิดูแย่โดนแย่กัดเ <c oughs> นี่ย <c oughs> อ้าวยาอย่ายายาเดี๋ยวก่อนลูกมาเดี๋ยวสังกามือดิดิ โอ้มันนี่นะดูดูดิเมื่อกี้อ่ะไปจับเขามาแล้วดูซิทีนี้โดนโดนโดนเขากะาแก้มไล่ไม่ทันอ่ะอืมเดี๋ยวเดวเดี๋ยวล่มเดี๋ยวเดวเเจะลุ้นละจะลุ้ละมันจะครบตอบแล้วไอ้เห้ลโอ้โอ้ดี